ครับสวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ ไปพักที่ไหนก็รีวิวเผื่อไว้นะครับจะเป็นประโยชน์กับใครนี่ก็ สบายโฮเทลนะครับอยู่ที่ โคราชนะครับนครราชสีมา นะครับเรียกกันโคราชดีกว่านี่ห้องพัก ก็มีทีวีมี Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีน้ำให้2ขวดนะครับ แล้วก็มีมินิบาร์ นะครับมินิบาร์ แล้วก็มีในนี้เตียง2เตียงนะครับ มีระเบียงด้วย ระเบียง นี่ครับ แล้วก็ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ มีน้ำร้อนนะครับฝักบัวนะฮะ นี่ครับระเบียง ก็ เหมือนไม่เห็นอะไรนะฮะ นี่กลับเข้ามาในห้อง มีโทรศัพท์ติดต่อล็อบบี้ มีโต๊ะ นั่งทำงาน แล้วก็ มี ตู้เสื้อผ้าครับ ครับสบายโฮเทล โคราชครับผม